อไม่ต้องเรื่มงที่สองเรื่องที่สองเยสอะรู้เดื่งเลยไม่ใช่เรื่อที่สองพี่ผมพี่ป้าแจ๋วบอกก็พี่กับโซ่ไงป้าแจ๋วบอกเมื่อคืนผมเรื่องสองกันเนทป้าแจ๋วบอกเมื่อวานนี้ไม่ใช่เราป้าแจ๋วบอกไปแกไปถามดีป่ะเอาหรอเฮ้ยบ้าพี่เบียร์ก็บอก somewhere t h e โอเคเนสเราลงมาแกไม่ต้องรอฉันเปลี่ยนชุดจริงไหมเนี่ยฉันรักแกก็พอแกเป็นเพื่อนรักฉันก็พอกินนมไม่ออาพูดถึงนีถ้าทำงานแล้วคงไม่เหนื่อยขนาดคืนมานที่แบบ